ทีมเทพธิดาภูมิใจเสนอ Plague Inc ให้เสียงภาษาไทยโดยคุณอะตอม นะจ๊ะ ฮัลโหล สวัสดีจ้ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ทีมเทพธิดา Channel กันเช่นเดิมวันนี้อยู่กับคุณอะตอมนะจ๊ะ ในเกม Plague Inc นั่นหรือว่าแบบบริษัทโรคร้าย Plague ก็แปลว่าโรคระบาดรุนแรง Inc ก็มาจาก Incorporate นะครับคือบริษัทหรือว่าองค์กรนะ เกมนี้ก็จะมีแบบ นี่ค่ะให้เราเลือกนะ ว่าเราเนี่ยเป็นจำลองตัวเองว่าสถานการณ์ว่าตัวเองเป็นไวรัสนะ แล้วก็มาสามารถเลือกโหมดเกมได้เป็นแบบ casual ธรรมดา normal ปกติ หรือว่า brutal ยากมากแบบโหดนะ โดยที่ casual เนี่ยก็จะเป็นแบบทุกคนเนี่ยแบบสถานการณ์จำลองทุกคนเนี่ยไม่ล้างมือ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งชื่ออ่าวิธีการเล่นก็คือนี่เลยค่ะ เราก็มาตั้งชื่อโลก ง่ายมากวิธีการเล่นนะ Ecolo นี่นะ นี่ค่ะแล้วก็มีแบบ modify gene ถ้าเราชนะเราจะได้ gene modify นะ แล้วจากนั้นก็นี่เลยค่ะ Welcome to Plague Inc นะก็คือแบบคุณเป็นแบคทีเรียใหม่ อ่าคุณจะชนะเกมนี้ได้ก็ต่อเมื่อคุณฆ่าล้างมนุษย์อ่า ยชาติ หรือว่าฆ่าคนตายบนโลกนี้ค่ะ โดยคุณจำลองว่าคุณเป็นเชื้อแบคทีเรียรุนแรงร้ายแรงนะคะ โดยอ่าเราก็จะ ในแต่ละ ประเทศก็จะมีนี่จำลองสถานการณ์โดยที่ คลิกตัวที่ตัว I information นี่ A poor rural group of country typical has a humid แต่ไม่ไม่ทันนะครับ ก็เหมือนว่าก็ต้องดู condition ของประเทศนั้นๆว่าอย่างเช่นนะเป็นประเทศที่ กลุ่มประเทศ Southeast Asia นะเป็นประเทศยากจนนะแต่ค่ะประเทศฉันยากจนเป็นประเทศกำลังพัฒนานั่นเองนะจ๊ะมานี่ไง Ecola Ecolo นะ Ecolo นี่ก็คือแบบ เริ่มใน Southeast Asia ด้วยแล้วก็นี่ไงมีคนติดเชื้อ infected ก็คือติดเชื้อแล้ว Southeast Asia ก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ dead ก็คือตาย disease disease แปลว่าโรคนั่นเองจะมา Pop Orange ดี เอ็น เอ Bubble นี่ขึ้นมาก็คือจะไปพัฒนาสายพันธุ์ของไวเชื้อแบคทีเรียของเราหรือว่า ให้มันรุนแรงขึ้นนี่ก็มี disease transmission symptom abilities นั่นเองจ้ะ disease ก็โรค transmission การติดต่อนะ แล้วก็ symptom ก็คืออาการแสดง แล้วก็ ability คือความสามารถของเชื้อของเราเอง You have successful evolve evolve uh, ecoloid นะครับก็คือแบบตอนนี้คุณก็คือสามารถพัฒนาแบบไฟเชื้อของเราให้รุนแรงขึ้นได้นะ Ecoloid begin to spread นี่แพร่กระจายแล้วนี่ไง ขึ้นละ Cotton shortage เริ่มระบาดแล้วค่ะ เลือกการติด ability ความสามารถ bacterial resist resilience ก็คือการปรับตัวความยืดหยุ่นของแบคทีเรียก็คือแบบทำให้แบคทีเรียเนี่ย เนื่องจากเป็นประเทศ Southeast Asia เป็นประเทศเขตร้อนดังนั้นจะให้เชื้อแบคทีเรียเนี่ย ยืดหยุ่นก็คือสามารถทนความร้อนหรือ climate ได้นั่นเองใช่ไหม อันนี้ก็คือแบบ new ก็คือเหมือนแบบแต่ละประเทศจะทำอะไรนั่นเองนะจ๊ะแบบเหมือนแบบ ปรับความสามารถเช่น ประเทศนี้ถ้าปิดการเดิน เรือปิดการสนามบินก็คือเชื้อเราจะไปไม่ได้ถ้าแบบ เหมือนจะแบบ transmission ไม่ได้ทาง ที่ติดต่อทางสนามบินก็คืออากาศใช่ไหมเราก็ต้องให้มันไปทางอื่น เช่นติดต่อทางสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเธออืมนะ Disease อ่านี่ไง disease transmission transmission ก็คือการแพร่ ฮะ ติดต่อนะคะ การติดต่อนั่นเองมา เอาทางหนู ทางหนูก็คือจะเป็นเหมือน rodent ก็คือแบบ หนูก็คือจะแบบเงื่อนไขก็คือในเขตเมืองก็คือจะแบบ หนูจะเยอะไง หนูท่อระบายน้ำจะเยอะ อันนี้แบบเราเลือกผิดนะเราน่าจะเลือกเป็นแบบพวกยุงเนาะเมื่อประเทศเขตร้อน อ่านี่ไง เลือกมียุง insects แมลงนะคะ เลือกยุงก็จะระบาดเร็วขึ้นเพราะประเทศเขตร้อนยุงก็คือจะเจริญเติบโตได้ดี นี่ไงขึ้นมาละ ตอนนี้ติดเชื้อ ไปแล้ว เก้าหมื่น กว่าคนนะคะ เราสามารถได้ดูที่ตรงรูปโลก อ่า infected สองแสน คนแล้วนะตอนนี้เอเชียนะ เป้าหมายคือต้อง dead นะคะ ตายเหลือศูนย์อ่า โอ้โห spread เร็วมากเห็นไหมไปตามประเทศเขตร้อนทั้งหลายแหละขึ้นมาละอ่ะ ตอนนี้จะไปจีนแล้วนิดหน่อย Pneumonia symptom mutate อ่าอาการของนี่ไงแล้วก็ปรับคือเป็นอาการทางปอดอ่า more infectious than ที บี ตอนนี้ติดเยอะมากกว่าเชื้อ ที บี อ่า more infectious than เอช ไอ วี ติดเชื้อมากกว่าโอ้โหตาโอ้โหติดเชื้อแล้วประมาณกิโลหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสองร้อยล้านคนโอ้โหแดงเถือกเลย อันนี้คือติดเชื้อนะ ถ้าตายจะเป็นแบบ ขึ้นสีดำอ่ายังไม่ตายยังมีคนตายค่ะ severity ยังไม่แรงพอนะ เอ่อ lethality ก็คือเหมือนแบบความสามารถที่ทำให้การตายนะตายนั่นเองความรุนแรงที่ทำให้เกิด จนกระทั่งตายได้นะเราก็สามารถ เลือกทำให้แบบโรคมันรุนแรงได้ด้วยและเพิ่มอาการทางสมองค่ะหรือว่าแบบหัวใจล้มเหลวอะไรอย่างนี้เนาะจะได้ตาย ดูสิจำลองสถานการณ์เป็นบริษัทปล่อยเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียร้ายทำลายโลกนะคะมา Plague Inc นะ นี่แล้วก็คนก็คือจะเคียวก็คือคนก็จะแบบเมื่อมีเชื้อโรคร้ายคนก็ต้องทำการวิจัยศึกษานะจะพัฒนายามาฆ่าเชื้อไวรัสเราก็ต้องทำให้เชื้อไวรัสหรือว่าแบคทีเรียของเราเนี่ยรุนแรงยิ่งขึ้นไปค่ะ First death in Southeast Asia นี่ไงมีคนตายแล้วคนตายหกร้อย แปดร้อย สามพันโอ้โหขึ้นเลยบ้านคนตายเร็วมากแพร่ไปอินเดียแล้วตอนนี้ อ่า ก็คือเราต้องดู condition ของเชื้อเราเนาะ transmission การติดต่อ อ่านี่เอา symptom ตายแรงมากค่ะ เสียงได้ยินเสียงยุงไหมเออ นี่ livestock ติดต่อทางปศุสัตว์อ่าโดยเฉพาะประเทศที่กันดาร แล้วก็ เข้าถึงยากนี่ค่ะรัสเซียจีนนะเห็นไหมไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหเชื้อ more vicious than the common cold นะเชื้อติดได้ง่ายมากกว่าแบบ common cold เนาะไข้หวัดธรรมดา World ที่อ่า World Menu มันบอกว่าให้เปิด Indonesia bans movement of livestock งั้นก็คืออินโดนีเซียข่าวบอกว่าอินโดนีเซียเนี่ยแบบแบนก็คือห้ามการเคลื่อนย้ายปศุสัตว์นานก็จะทำให้แบบปศุสัตว์ในอินโดนีเซียเนี่ย แพร่ไม่ได้เชื้อเราจะแพร่ไม่ได้เราต้องใช้วิธีอื่นนะเมื่อกี้ใคร shutdown ต้องอ่านข่าวด้วยเนาะ news ตรงนั้น เราสามารถเพิ่มความเร็วของเกมได้ที่ตรงวันที่ซ้ายขวาขวามือนะเพิ่มแบบความเร็วเป็นเท่าตัว ไปแล้ว บินบินอยู่นี่คือเครื่องบินนะสมอเรือคือการติดต่อทางเรือเครื่องบินคือการติดต่อทางอากาศนั่นเองจ้ะ เอาสิเอาอะไรดีนี่อาการทางสมองอ่า India begins to break down นะ India begins to begins to break down มีการ research ที่ไหนดูสิมีประเทศไหน research แล้วต้องไปจำกัด ปล่อยเชื้อใส่ประเทศนั้นค่ะนี่ค่ะสายพันธุ์ ดี เอ็น เอ ก็จะมี condition ตรงที่ ดี เอ็น เอ pop up ขึ้นมาเนาะนี่นี่คะแนน ดี เอ็น เอ นี่เห็นไหมสี่สิบสองมันก็จะมี cost ของแต่ละอันที่จะพัฒนาแล้วก็ เราต้องพัฒนาดีๆนะเพราะว่าแบบถ้า condition ไม่พอมันจะทำให้แบบคนเนี่ย เเกิด การศึกษาวิจัยแล้วก็ cure rate ก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเมื่อ cure rate ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื้อเราก็ถูก eradicate หรือว่าถูกกระจัดออกไปแล้วก็ ก็จะแพ้นั่นเองค่ะเพราะว่าเชื้อถูกกระจัดแล้วไงทุกคนก็จะ cure หาย infectivity ความสามารถในการติดเชื้อโอ้เกินครึ่งแล้วนะ severity เริ่มรุนแรงแล้วอ่ะเกินครึ่งละ lethality lethality ทำให้แต่ยังตายไม่เยอะนะตอนนี้แต่ตายไปโอ้โห ร้อยล้านกว่าคนแล้วมั้งเนี่ย นะคะเอาติดต่อทางอะไรดี อ่ะนี่นะคะให้ต้องเอาพัฒนาเชื้อให้ cold resistant คือทนสภาพอากาศหนาวเย็นได้ให้เชื้อเราสามารถทนสภาพอากาศหนาวเย็นได้นี่ไงก็จะไปประเทศเมืองหนาวและ เชื้อไปประเทศแถบเมืองหนาวแล้วตอนนี้อ่า rodent two อันนี้ก็พัฒนาแบบให้เชื้อเนี่ยแรงขึ้นนี่ไง urban urban คือเขตเมืองหรือประเทศที่ พัฒนาเนาะ rural คือประเทศบ้านนอกนะครับหรือว่าประเทศกำลังพัฒนานะ นี่โหเชื้อไปที่กรีนแลนด์แล้วตอนนี้เพราะว่าประเทศหนาว เอาอาการทางอะไรเดีย อ่านี่ไง more dangerous in cold countries ประเทศที่มีอากาศหนาวคือจะแบบเพื่อแพร่กระจายทางสภาพอากาศเย็น spontaneous instead of Germany เออ ติดเชื้อในเยอรมนีเริ่มติดเชื้อแล้วดูสิ cure rate เอามีประเทศไหนกำลัง เนี่ย พัฒนายาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนี้นะคะเราก็ต้องแบบเนี่ยให้ใช้ อ่าติดต่อทาง bird ค่ะ bird ก็คือแบบ นี่ไงไป bird ก็คือแบบจะพวกแบบ ติดเชื้อใน land เขาบอกว่าจะติดเชื้อใน land คือแบบในแผ่นดินใหญ่เนี่ยจะไวมากเนาะถ้าเป็นหมู่เกาะเขาจะไม่ใช้ bird อืม Sweden shut down land borders สวีเดนก็คือปิดปิดแหละ ปิดท่าอากาศยานและมาเห็นไหมอากากบาทคือประเทศที่ปิดท่าอากาศยานคือจะติดต่อทางอากาศไม่ได้นะจ๊ะอืมเชื้อก็จะอยู่นิ่งไง cure rate ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ประเทศไหนแคนาดาแคนาดาตอนนี้กำลัง ทำทุนวิจัยยาอยู่เราก็ต้องเอานี่เอาเป็น drug resistant นั่นคือดื้อเชื้อดื้อยารุนแรงขึ้นก็เพื่อจะได้แบบประเทศคิดค้นยาแล้วก็ cure rate จะลดต่ำลงนั่นเองจะมา สนุกนะเกมที่เล่นไปเล่นมาก็ ดูมีความรู้นิดนึงทำให้เราเปิด dictionary อ่านคำศัพท์ที่เราแปลไม่ออก นี่ให้มีอาการทางสมองค่ะ Independent duty can be fatal fatal ตายใช่ปะ อ่า นี่ค่ะเชื้อรุนแรงตายแล้วไปเท่าไหร่เนี่ย แคนาดาตายแล้วโอ้โหนี่ค่ะสีดำคือตายนะอ่า severity โอ้รุนแรงมากแล้วค่ะ infectivity ตอนนี้ความสามารถในการติดเชื้อจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่าติดทั่วโลกแล้วตอนนี้ Experimental cure of E. coli lethal โอ้โหการการศึกษาวิจัยพบว่าเชื้อนี้ทำให้เกิดอาการตายเนี่ยตอนนี้ There are no healthy people left in the world ตอนนี้ไม่มีแบบ คนสุขภาพดีแล้วนะอยู่บนโลกนี้คือติดเชื้อหมดทุกคนแล้วค่ะตอนนี้แคนาดาเริ่มตายแล้วตายใน rate ตาย ดูที่ rate ตายดูได้ที่คลิกที่ world เราจะเห็นแบบ อัตราการตายค่ะตรงรูปคลิกคำว่า world นะเห็นไหม สู่เหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะแคนาดาเหลืออยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ อ่า world dead dead ไปแล้วสามสิบสามล้านอ่าดีเนป๊อปอัพกรีนแลนด์ค่ะเหลือกรีนแลนด์ที่สุดท้ายแคนาดาเหลือหนึ่งแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์คุณนะ กำลังรักษาแล้วที่รัสเซียรัสเซีย รัสเซียตายหมดแล้วรัสเซียตายหมดแล้วเป็นสีดำ Diarrhea symptom mutate นะครับ Iran government has collapsed นะรัฐบาลนี้ประกาศภาวะล้มเหลว รัฐบาลล่มสลาย E. coli to destroy humanity ตอนนี้เชื้อ E. coli นะคะทำลายมนุษยชาติเสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะคุณชนะแน่นอน E. coli has destroyed the, hum the world despite the world's best effort นะคะแล้วก็มนุษย์กลุ่มสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็คือเราดูความ หายนะของตัวเองนั่นเองค่ะนี่ค่ะตอนนี้เราก็ชนะแล้วเพราะว่าทุกคนบนโลก เหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือรอดูวันสิ้นโลกนั่นเองจ้ะมาเนี่ย Humanity ยู เอส เอ government has collapsed นั่นก็คือแบบรัฐบาลประกาศ ล้มเหลวพัฒนาไม่ได้ Central Europe government has collapsed นี่ก็คือแบบ รัฐบาลพังหมดแล้วค่ะคือไม่สามารถมีทุนวิจัยทำอะไรได้คือทุกคนกำลังจะตายในไม่ช้าแล้วเราก็จะชนะนี่ค่ะ Victory เราไปแล้วชนะสวยๆ E. coli has successfully eradicated human เอ่อ on earth ตายทุกคนหมดแล้วนะคะ Alive on earth นี่ไงจ้านี่ก็ดูกราฟแสดงความ เหมือนแบบเกม ไม่มีอะไรนะแต่ก็สนุกดีนะเธออ่าจะเป็นอย่างไรบ้างก็จบแล้วสำหรับการรีวิวเกม Plague Inc ถูกใจกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็ได้นะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีก่อนคำว่าบายบายจ้า อืม